ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านหนองขาวตำบลบึงบัวอำเภอวชิรบารมี เกิดจากการรวมกลุ่มของเกษตรกรในชุมชนตำบลบึงบัว ที่มีปัญหาต้นทุนการผลิตที่มีแนวโน้มสูงขึ้นทุกปี ส่วนหนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายด้านสารเคมี เนื่องจากการจัดการศัตรูพืชของเกษตรกรที่ผ่านมา พึ่งพาสารเคมีเป็นหลัก อาศัยประสบการณ์และความเคยชิน ขาดความรู้ด้านวิชาการ ทำให้ผลผลิตเสียหายไม่มีคุณภาพ ระบบนิเวศถูกทำลายอย่างต่อเนื่อง และส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเกษตรกร นำมาสู่การจัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน เพื่อการบริหารจัดการศัตรูพืช โดยการให้ความรู้การผลิตสารชีวพันธุ์ จุลินทรีย์ และผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อใช้ควบคุมการระบาดของศัตรูพืช โดยมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทำให้ชุมชนเกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สำนักงานเกษตรอำเภอวชิรบารมีได้พิจารณาคัดเลือกพื้นที่เพื่อจัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน พิจารณาจากความต้องการของเกษตรกรที่ต้องการลดการใช้สารเคมี และมีปัญหาในเรื่องการระบาดของศัตรูพืช เมื่อปี 2556 มีเกษตรกรสมาชิกจำนวน 30 ราย ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการเกษตรและหน่วยงานต่างๆ อย่างต่อเนื่อง พร้อมมีการขับเคลื่อนและพัฒนาศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านหนองขาวตำบลบึงบัว อำเภอวชิรบารมีดังนี้ ส่งเสริมการผลิต ขยาย และการใช้สารชีวพันธุ์อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ให้บริการตรวจวินิจฉัยศัตรูพืชเบื้องต้นให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ สนับสนุนสารชีวพันธุ์เพื่อนำมาบริหารจัดการในศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน สนับสนุนพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีวิทยาการความรู้ในการจัดการศัตรูพืช แก่เกษตรกรที่สนใจ ส่งเสริมการใช้สารชีวพันธุ์เพื่อลดการใช้สารเคมี และส่งเสริมการใช้สารเคมีที่ถูกต้องและเหมาะสม ส่งเสริมสมาชิกศูนย์เพื่อพัฒนาให้เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมและขอรับการสนับสนุนในด้านต่างๆ เช่น งบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ในการพัฒนาสมาชิกและกลุ่มจากหน่วยงานต่างๆ
ในขณะนั้นนะตอนใหม่ๆนะฮะเกษตรกรยังไม่มีองค์ความรู้เนาะแล้วก็ยังไม่ได้รู้จักในเรื่องของแมลง ในเรื่องของสารชีวพันธุ์ก็ มีความตื่นเต้นเนาะอยากกระหื่นกระหายอยากจะเรียนรู้เพราะว่าในส่วนตัวนั้นน่ะเกษตรกรเนี่ยมีความเชื่อว่า ในการจัดการแปลงข้าวเราเนี่ยเราต้องรู้เรื่องสาเหตุ นะครับสาเหตุก็คือว่าในเรื่องโรคแมลงอันไหนที่ว่าเป็นแมลงดีแมลงร้าย เจ้าหน้าที่ก็จะให้กระจ่างเรื่องความรู้และในเรื่องของการป้องกันเรื่องแมลงและโรคเนี่ยก็จะมีอะไรที่ทดแทนสารเคมีก็คือสารชีวพันธุ์นะครับที่หน่วยอารักขาพืชพิโลกเนี่ยโดยอาจารย์จูนเนี่ยจะมาสอนในการจัดการแล้วก็เมื่อเราได้นำมาใช้เนี่ยปรากฏผลเป็นผลดีในเรื่องของการลดต้นทุนเนาะลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตแล้วก็ทำให้สุขภาพเราแข็งแรงแล้วก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็เกษตรกรมีความสุขในการประกอบอาชีพครับ ในส่วนของผมเองเนาะผมเคยทำเคมีมาก่อนนะต้นทุนในขณะนั้นเนาะซึ่งมีเพลี้ยระบาดเนี่ยเราใช้สารเคมีรุนแรงเนาะซึ่งตอนนั้นนะต้นทุนผมจะอยู่ประมาณ 7,800 ถึง 8,000 บาทเนาะเพราะว่ามันไปหมดกับการจัดการในเรื่องของยาฆ่าเพลี้ยนะครับในเรื่องของปุ๋ยแล้วก็สารเคมีที่ร้านค้าเนี่ยเขาก็มักจะซื้อ1แถม2แถม3เนี่ยก็ทำให้ต้นทุนเราเพิ่มขึ้น เมื่อหลังจากที่เราได้มาเรียนรู้กระบวนการการลดต้นทุนการจัดการโรคและแมลงมีการป้องกันมีการใช้แปลงสถานการณ์เนี่ย มาขับเคลื่อนเนาะเราก็ได้รู้ว่ามันจะมีระยะที่ ควบคุมได้ระยะที่ระบาดแล้วก็จะใช้พวกสารชีวพันธุ์น้ำหมักหรือจุลินทรีย์ในการที่เราไปเรียนรู้จากหน่วยงานต่างๆที่ให้ความรู้เราเนี่ยมาจัดการในกระบวนการของเราทำให้เราลดต้นทุนจาก 7,800 8,000 ตอนนี้ กระบวนการที่เราทำล่าสุดเนี่ยเป็นอินทรีย์นะเราเหลืออยู่ประมาณ 3,400 บาทครับในส่วนของศูนย์จัดการพืชชุมชนบ้านหนองขาวแล้วนะ เราได้ประสานงานผ่านสปก.เนาะไปเครือข่ายของศูนย์สดปช.ศูนย์หลักศูนย์รองแล้วก็เป็นแปลงใหญ่มันข้าวอ้อยเนาะใช้กระบวนการตัวนี้ไปแล้วก็จะไปในรูปของการทำพืชปลอดภัยข้าวปลอดภัยในเรื่องของระบบมาตรฐาน GAP แล้วขยับขึ้นเป็นมาตรฐาน GPS แล้วก็เป็นอินทรีย์สากลซึ่งตอนนี้เราขับเคลื่อนกับเครือข่ายกลุ่มอื่นๆซึ่งผลเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของ ความปลอดภัย ของสุขภาพเนาะแล้วก็ระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมรวมทั้งให้ผลประโยชน์ในเรื่องของความสุขเกษตรกรทั้งรายได้และก็สุขภาพครับ
จากผลการดำเนินงาน เกษตรกรสามารถลดการใช้สารเคมีที่ไม่จำเป็น โดยสามารถลดต้นทุนการผลิตข้าวได้ เนื่องจากมีการจัดการศัตรูพืชที่ถูกต้อง ไม่ใช้สารเคมีมากเกินความจำเป็น และมีการใช้สารชีวพันธุ์ทดแทน เกษตรกรบางรายสามารถผลิตสารชีวพันธุ์ชนิดต่างๆ เพื่อไว้ใช้เองที่บ้านได้ ปัจจุบันเกษตรกรได้มีการพัฒนา จนสมาชิกในกลุ่มได้รับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ระดับสากล และยังมีการสร้างเครือข่ายสจช.ในพื้นที่อำเภอวชิระบารมีอีกด้วย ทำให้เกษตรกรในชุมชนและท้องถิ่นสามารถจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเองอย่างครบวงจรและยั่งยืน สามารถแก้ไขปัญหาของเกษตรกรและชุมชนจากภัยศัตรูพืช ที่ทำให้เกิดปัญหาทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยเน้นให้มีความรู้เรื่องติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชอย่างถูกต้องเป็นระบบ เน้นการควบคุมศัตรูพืชโดยวิธีชีวภาพเพื่อลดและทดแทนการใช้สารเคมี ซึ่งนำไปสู่ความเข้มแข็งในอาชีพเกษตรกรรม พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดีขึ้น